สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็คงจะมาแนะนำเทคนิควิธีการเล่นท่า kickflip อีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมได้เคยลงคลิปเก่าไปแล้วเสียงมันไม่ค่อยชัดนะครับผมคลิปนี้ผมก็หวังว่าเสียงจะดีขึ้นนะครับ หลายคน ก็ถามเข้ามาเกี่ยวกับปัญหา kickflip นะครับ ส่วนใหญ่เปอร์เซ็นต์มากๆที่เจอกันเลยก็คือ kickflip แล้วลงได้เท้าเดียวนะครับ เราจะมาดูวิธีแก้กันจริงๆแล้วอย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนว่าผมเป็นคนที่แบบใส่ kickflip ได้ไม่ค่อยดีนะครับแบบลอยๆอย่างเงี้ยผมก็อาจจะทำได้ไม่ค่อยดีนะครับผมเอาเท่าที่ได้ผมก็พยายามจะเล่นให้ทุกคนดูว่าเทคนิคมันมีอะไรบ้างก็บอกตามที่ผมใช้นะครับผมให้หาดูหลายๆคลิปหลายๆแนวทางนะครับมันจะเป็นตัวช่วยเราให้เราแบบพัฒนาได้เร็วขึ้นนะครับ
Okay.
Kickflip นะครับก็เป็น basic สเก็ตบอร์ดท่าหนึ่งเลยครับที่แบบหลายคนหลังจาก ollie ได้แล้วก็ต้องฝึกท่านี้กันแต่ว่าปัญหาของคนที่ฝึกครั้งแรกนะครับคือข้อเท้าเรามันจะยังเกร็งอยู่นะครับพอมันเกร็งปุ๊บข้อเท้าเรามันก็จะงอได้ไม่เยอะทำให้เราไม่สามารถแบบเตะแผ่นให้หมุนได้ก็หลายคนเจอครับตัวผมเองก็เจอวิธีแก้ของผมก็คือผมจะฝึกข้อเท้ากับพื้นนะครับแบบงอข้อเท้ากดไปกับพื้นแล้วคิดว่าพื้นน่ะมันคือกระดาษทรายหรือว่า grip tape บนแผ่นเรานะครับฝึกงอฝึกสะบัดข้อเท้าให้แบบเราสามารถงอได้แบบอิสระโดยที่เราไม่เกร็งมากจนเกินไปผมคิดว่ามันช่วยผมได้เยอะเลยนะครับผมเอาไปดูวิธีการวางเท้ากันอีกทีแล้วก็วิธีการเล่นมันต้องทำยังไงบ้างนะครับ เนี่ยเท้าหน้าผมจะยืนแบบใช้เน้นช่วงแบบปลายเท้าอย่างเงี้ยครับยืนมินๆไว้ก่อน นี่อยู่ประมาณหลังน็อตอย่างนี้ก็ได้หรือแบบ อย่างเงี้ยผมขยับอยู่ช่วงประมาณนี้นะแต่จะไม่ต่ำเกินไปแบบนี้แต่วิธีการวางเท้านี่ก็อยู่ที่คนด้วยว่าจะสามารถยืนได้แบบ balance ตัวเองหรือแบบทรงตัวถนัดแบบไหนนะครับก็ให้เน้นช่วงปลายเท้าอย่ายืนเต็มเท้าแบบนี้ครับเพราะว่ามันจะทำให้เราแบบสะบัดออกจากแผ่นได้ยาก เน้นช่วงปลายเท้าอย่างเงี้ยส่วนเท้าหลังก็คือเหมือน ollie เลย เท้าหน้าครับให้เรายืนเฉียงแบบอย่างนี้นะครับ45องศาอย่ายืนแบบตรงอย่างนี้เกินไปให้ยืนเฉียงประมาณนี้นะครับผมเท้าหน้า
Okay.
ครั้งแรกที่ฝึกผมก็จะขีดเส้นไว้ว่าเราจะลูดจากตรงนี้ ไปถึงตรงออกตรงนี้ เนี่ยทำเป็นสัญลักษณ์ไว้มันก็จะออกอยู่ประมาณแถวมุม แถวเนี้ยนะครับไม่ขึ้นสูงมากเกินไปเน้นออกข้างๆ เราไม่ควรยืนขนานมากเกินไปนะครับเวลาเรายืนขนานมากเกินไปบางทีมันจะทำให้เราแบบเท้าลงได้ไม่ครบทั้งสองข้างนะครับสำหรับประสบการณ์ผมนะครับที่เจอมาคือผมลองเปลี่ยนแบบตัวหันมายืนแบบมองไปข้างหน้านิดนึงอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยให้แบบลงได้ง่ายขึ้นเตะได้ง่ายขึ้นนะครับผม ก็ให้เรามองไปข้างหน้าอย่างเงี้ยนะครับผม ให้ตัวเราแบบ มองอยู่ข้างหน้าแบบนี้นิดนึงอย่าขนานเกินไปหรือแบบตอนย่ออย่าก้มแบบนี้มากเกินไปให้แบบตอนย่อเราน้ำหนักมาอยู่ที่เท้าหน้ากับไหล่หน้านะครับผมแบบนี้ ทรงประมาณนี้อย่าก้มย่ออย่างนี้เพราะมันจะทำให้เราลงยากนะครับผม
Okay.
ก็พยายามทำความเข้าใจไปเรื่อยๆจากหลายๆคลิปวิดีโอหลายๆเทคนิคที่หลายๆคนเขาทำมานะครับผมถ้าใครไม่เข้าใจก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปไม่ยาวก็มาพูดแก้ไขจากคลิปที่แล้วที่เสียงมันไม่ค่อยดีนะครับผมอาจจะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่อาจจะช่วยบางคนได้ที่กำลังฝึกอยู่นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนเดิมยังไงก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปหรือใครมีไอเดียอะไรแนะนำก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้ผมอ่านทุกคอมเมนต์แต่ช่วงนี้ผมแบบไม่ค่อยมีเวลาแบบมาตอบนะครับผมยังไงไม่ได้ตอบใครไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมแล้วก็ ครับผมเล่นสเก็ตให้สนุก แล้วเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณครับผม
Never stop till I reach the start. 제일 높은 곳으로 가다 떨어질 거야 어느 구름. Me and my gang we ball. 자동차만 타면 skirt skirt skirt. Even the rainstorm ain't gonna stop us. 우리는 매일 돈 벌어. Me and my gang we ball. 자동차만 타면 skirt skirt skirt. Even the rainstorm ain't gonna stop us. 우리는 매일 돈 벌어.
บอกเลยแต่ไม่ใช่ NBA กูไม่ได้ยิน what he say ให้พวกมึงรอเดี๋ยวมีเฮอย่ามาพูดเยอะมันก็ดีเจเข้ามาแล้วผมไปไม่มีใยดี ไม่เห็นคนมีไฟสรุปใครมี ไม่เคยรู้ว่าอะไรอยู่ในโคดี ตอนนี้นั่นหลับง่ายมันก็โซฟีพูดถึงเนี้ยก็ได้คิดไปนอนในโลคีร่างกายของกูไม่มีโปรตีนพูดถึงงานที่กูไปกูไปเป็นโฟดีชีวิตของมึงก็ยังไม่เหมือนโรตี And I go, I go when I'm in the go กูไปทุกที I know, I know ตอนกูมาอยู่ที่ซับล้างทุกที